ไม่ต้องหยุดนะไม่ไม่ไม่ต้องหยุดเอาไปเลยยาวเลย
เออเอาเข้าไปอ่ะตอนนี้กลับมาอยู่กับหมิวกันต่อนะคะกับรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอค่ะ และตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันนะคะสี่คนสุดท้ายแล้วนะคะในเวที KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม The Battle Series เนี่ยก็ได้มารอเราอยู่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยหน้าเขาอาจจะดูเพลียๆไปนิดนึงเพราะวันนี้เนี่ยเขาซ้อมกันแน่นมากๆ เห็นบีบอกว่าโอ้โหเหนื่อยแบบโดนยับเลยนะไม่รู้ว่าโดนอะไรเราไปถามกันเลยดีกว่ากับสี่คนสุดท้ายจาก
ไม่ไม่
KPN Award ค่ะ
เย้
ครับผม
สวัสดีครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่หน้าเพลียๆเนี่ย
สวัสดีครับ
จริงบีดูหน้าเพลีย
คือไม่คือคือเขามองเขามองเขามองพี่หมิวทุกคนแล้วก็แบบ
เมื่อกี้แบท battle ขออีกทีได้ไหมครับ battle
แบล
เออ
อะไรอยู่ในปาก
เกลียดขวัญ
ดึงลิ้น
เดี๋ยวขวัญรู้แน่
เป็นไงบ้างเป็นไง
มาเล่นเราแบบนี้เดี๋ยวขวัญเจอแน่ เจอแน่ๆเดี๋ยวอย่างอย่างนี้เลยเอออย่างนี้
เจออะไรเจออะไร พอพอพอ
อ่ะ
มามาถามน้องๆก่อนดีกว่าว่าโหเป็นไงหายไปอีกสองคนเหงาไหม
โอเค
เหงาขึ้นเยอะเลยครับ
เหงาครับ
หนูนอนคนเดียวค่ะ
ต้องนี่ต้องถามคนนี้ฮะ
จริงเหรอ
เออทำไมทำไม
ใช่
เออใช่ตอนนี้หญิงเดี่ยวแล้ว
ลูกเกดลูกตาลออกไปแล้วหนูก็เลยนอนคนเดียว
สบายเลยคราวนี้
ค่ะก็กลางกลางสองเตียงเลยค่ะ
กลางแขนกลางหกสูงเกียนเซิร์ฟให้มันเลยเอออะไรอย่างนั้นเนาะไม่เหงาเหงาไหมเอาจริง
ค่ะ เหงาค่ะเพราะว่าผู้ชายก็เมากันหนูจะเมาอะไรกับเขาอ่ะ
อืม เออแล้วเขาคุยรายการเครื่องสำองสำอาง
ใช่ ก็ไม่
เขาคุยรายการสาม
<laughs> แต่ว่าคุยเรื่องคอนซีลเลอร์ค่ะแล้วก็เรื่อง
ใคร
ครีมรองพื้นผู้ชายหลอกเล่นไม่ใช่
อ่า
ชอบชอบอยู่
ช็อกอยู่อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าแต่ละคนมีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
จริง
ธนา
ถ้าเราโด่งอะโด่ง
ๆเพลงมัน
ครับผมเอาโด่งก่อนเลย
โด่งว่าไง
เออโด่งดีกว่ามา
พัฒนาไหม
โด่งก่อนเลย
อ๋อก็ก็ดีใจนะครับที่วีคนี้นะฮะได้กรรมการครับได้คำชมจากกรรมการเพื่อถือว่า
ได้กรรมการ
ได้กรรมการ
ไหน
โด่ง โด่งเราบอกตัวคำมาเลย
คอมเมนต์ต่อ
เฮ้ยทำไมไม่รอวะ
ฮะ
อ่ะได้ได้ได้อะไรนะ
ได้คำชม
ได้คำชมจากกรรมการครับ
ได้คำชมอือหือ
อืม
ซึ่งก็ดีใจครับผม
อืมอืมอืม
อืม
โดดไหลย้อนอ่ะ
เออเดี๋ยว
อืม
เนาะ
เรามีให้ดูแน่นอน
กระแทกก็ อืมอืม
มีแน่นอนได้ดูได้ดูอย่างแน่นอนอ่ะถามคนอื่นบ้างเป็นยังไงบ้างเอ่ยคิดถามขวัญละการคิดบ้างไหมว่าเราจะได้มายืนถึงจุดนี้กับห้าหกวีคที่ผ่านมา
ไม่คิดเลยครับคือแบบว่าคือคือตั้งแต่ตอนแรกมาก็ ก็คือแค่เข้าสิบคนผมว่าก็โอเคแล้วอะ
อืม
แต่ก็เหมือนตอนนี้มันมัน มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเกินคาดอะมัน
เข้ามาลึกมันเป็นกำไรแล้วอ่ะ
มันกำไรใช่มันเกินคาดแล้วแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ เครียดอยู่อีกนิด <laughs> เต้นเต้นแบบโอ้แบบเต้นแบบเต้นยับเลยนี่เบอร์
เพราะผ่านวีนี้ไปก็จะคือ final แล้ว
เออ
เลยครับซ้อมแบบเบอร์เลย
กันกระจายเลยต้องบอกว่าเต้นยับเลยครับ
เต้นหยับเลยแล้วบี้ล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผม เป็นไงบ้างอะฮะ
เห็นบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วได้ยืนข้างหน้าปะ
อะไรนะครับยืน
เป็นสองคนสุดท้าย
ใช่ครับ
เป็นไง
ที่แบบ
วันเสาร์
เป็นไง
ตื่นเต้นไหมหัวใจแบบแทบจะร่วงตีขึ้นตีลงโดนเฉียด
ใช่ฮะ ไม่นะตื่น
อะไรตีขึ้น
หัวใจปะแก
อ๋อโอเคโอเค
ตื่นเต้นมากฮะแบบกลัวจริงๆก็
เออ เนี่ย
โอ้ย
ดูเสียง
ขอให้บีทำตามค่ะตามทำตามทำตาม
มันต้องเป็นซาวนี้นี่กลัวมากเลยซาวนี้
พี่เบอร์อยู่อะ
เออวันนี้มาไม่แรงวันนี้มาไม่แรง
วันนี้นิ่งๆหน่อยจริง
แต่เดี๋ยวจัดเต็มแน่
เออ
เออจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับน้ำหวาน
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดูโชว์ของเขากันนิดนึงละกันแล้วได้เขาเจาะเลยดีกว่าให้ก็
เรามาเจาะทีละคนเลยดีกว่าสำหรับวีคที่ผ่านมา
โชว์ที่ดีที่สุดนะโชว์ที่ดีที่สุด
โซโล่กับเรา มาไปดูโชว์ของน้ำหวานเลยดีกว่าที่ได้พี่ต้น เอ เอฟ มาร่วมเขาเรียกว่าช่วยดันให้น้องกับเพลง
ดันอะไร
ดันโอ้ยแก
อ๋อดันโชว์
ชอบ
เออ
นี่เลยกับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนค่ะ
หมดเวลาแล้วไม่ต้องฟังแล้ว หลอกหลอกหลอก
อยากฆ่าเพิร์ดอ่ะ
เฮ้ยแต่ร้องดีแบบดีมากๆสุดๆ
สุดมาก
เป็นไงบ้างความรู้สึกโชว์นี้น้ำหวาน
อืม
หนูรู้สึกว่าพี่ต้นเขาส่งอารมณ์ให้หนูค่ะ แล้วก็พอออกมามันเลยกลมกล่อม มันดูไม่มากไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ใจดี พี่เขาแบบสอนทุกอย่างค่ะ ไม่กักบอกว่าเออสน สงสัยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ถามเขาเขาก็ตอบหมดเลยทุกอย่าง
อืม
ก็พยายามจะพยายามจะถามเขาเยอะๆ
แบบพวกเทคนิคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าพี่ต้นเขา อาร์ แอนด์ บี เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เสียงเขาดีมากอยู่แล้วค่ะ ก็โชคดีเหมือนกันได้คู่กับพี่ต้นนะคะ
เออ อืมเพราะว่า อาร์ แอนด์ บี เนี่ยจากการที่ฟังเลยรู้สึกว่าร้องยากนะมันต้องแบบนะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มีแบบแกว่งอ่ะเออแกว่งไส้ติ่งอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ติ่งเลยไม่ใช่ติ่งมาอยู่ข้างล่าง
เอออะไรอย่างเงี้ยดูจะร้องยากเนี่ย
โอ้ตายตาย
ใช
แล้วจะบอกว่าน้ำหวานรู้หรือไม่ว่า
่
ปากต่อปากแบบว่าคนพูดกันเลยว่าน้ำหวานคือแบบ ใช่มากยิ่งอยู่ยิ่งสวยยิ่งอยู่ยิ่งออร่าจับ
นะ
จริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆดูแลตัวเองยังไงคะ
หนูแค่อยากให้โชว์มันดู ไม่ค่ะ ซ้อมตลอดซ้อมอย่างเดียวค่ะหนูอยากให้โชว์มันแบบดีขึ้นเรื่อยๆไม่อยากให้มัน
อ๋อ
drop ลงอะไรเงี้ยก็เลยต้องซ้อมเยอะค่ะ
อืม
อือฮึแล้วตอนนั้นได้รับเพลงนี้เนี่ยเครียดไหมเพราะว่ามันคีย์ผู้ชายนะ
อืม เออ
เครียดค่ะแต่ว่าแต่คือเขาปรับให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าฟังพี่ต้นมาก่อนเพราะว่าเป็นไอดอลของหนูอยู่แล้วฟังเพลงนี้มาตมาตลอดเลยเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาร้องในเวที
หรือว่าเขาเขาปรับเขาปรับให้ไหม อืม
เค บี เอ็น
อืม
ใช่
เราคิดว่าเราถนัดลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกทุ่งกับ อาร์ แอนด์ บี นี่เหมือนกันไหม
เออ
มัน
เพราะมีมีคนหลายคนว่ามันมีมันมีอยากคล้ายๆกันนิดเดียวเอง
มันข้ามเส้นนิดเดียวเองนะมันเส้นตรงกลางนิดเดียวมันก็เอามาใช้ได้ค่ะถ้าคนร้องลูกทุ่งมาก่อนมันก็จะแบบไปได้เหมือนกัน
เออ
เออเดี๋ยวให้น้ำหวานโชว์เพลงนี้เวอร์ชันลูกทุ่งดีไหม
โอ้ย
เริ่มยากแล้ว
อยากขึ้นเรื่อยๆไปแล้ว
ยังไม่ให้แกเต้นแกยังไม่ยอมเต้นเลยเออนี่ไม่ให้เขาร้อง
เอาล่ะ
อาร์ แอนด์ บี ลูกทุ่งดูชุดซะก่อนน้ำหวานชุดอลังมาก
โอ้ชุด
ใส่ยากยัดยากไหมถาม
โอ้โห
ยัดยัดอะไรยัดยัด
ต้อง เดี๋ยวต้องถามพี่ตุ๊กค่ะพี่ตุ๊ก ช่วยดึงตลอดเลยอะ
ค่อนข้างจะฟิตเปรี๊ยะเนาะ
นี่นี่
นี่มาแล้ว
นี่จริงๆมีเข็มขัดอยู่ตรงตรงพุงนะครับนี่ถ้าไม่ไม่ใส่เข็มขัดไม่หลุดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ เออ
พี่ต้นหน้าแป๊กกว่าน้ำหวานอีกนะ จุดนี้อ่ะจุดนี้จุดนี้จริงๆต้องยอม
แซวแซวแซว
ดูเสียงมาสุดๆจ่ริง
แซวเล น
โอ้
โอ้โห
ไม่ตัวจริงเลย
เอ อจังหวะแบบเนาะกระดกไส้ติ่งออกมาเนี่ยใช้ได้เลยอะ
คอแบบ คอแบบขยับด้วยอ่ะ
แล้วตอนซ้อมนี่แบบมีอะไรแบบปัญหาอะไรไหม
ปัญหาเหรอคะก็เรื่องจังหวะค่ะจังหวะมันจะยากนิดนึง
อ่ะ อืม
เหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
เนาะเพราะมันจะต้องแบบ เพิ
อ่ะพี่เรียกว่า
ร์ดอ่ะเพิร์ดโชว์ร้องหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่ไม่
น่า
เมื่อกี้ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะแล้วเพื่อนๆว่าไงบ้าง
เริ่มเดี๋ยวจะเริ่มทะเลาะกันไปเรื่อย
เพื่อนๆคนอื่นๆว่าไงกับโชว์นี้ของน้ำหวานบ้างคะ
เออคนอื่นคิดว่าไงบ้าง
เพราะมาก
ใช่ฮะ
ผมฟังตั้งแต่ตอนซ้อมผมก็แบบมันเพราะอ่ะคือแบบว่า
ใช่มันมันมันกลมกล่อมตั้งแต่ตอนซ้อมเลยฮะ
ชิมมาเหรอคะโด่ง
ครับผมแน่
ก็คือแบบว่า
ตลอดเลยอ่ะ
ลงตัวฮะลงตัวนะ
คือแบบใช่คือแบบว่า คือ background ข้างหลังเนี่ยคือสวยมากแต่ว่าผมไม่มองเลยมองมองอยู่กับสองคนเนี่ยครับคือมามองตามเขาตลอดแบบว่าดึงดูดมาก
อืม
โดดเด่น โอเค
มา
เนาะก็ใครที่ได้ดูก็เต็มอิ่มกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเต็มอิ่มกับฝ่ายชายของเราบ้าง
ใช่เลย มามามา มาดูบีบ้างดีกว่า
นุ่มบี้ เออ
เออ
คราวนี้ก็ได้เขาเรียกว่าพี่ตั้มเดอะสตาร์มาร่วมดัน
สตาร์ โอเค
ไม่ต้องถามว่าดันอะไรเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูโชว์ของบีกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว ถามไปแล้ว นี่กับเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ เพลงของตั้มนี่เองใช่ไหม
ใช่แล้ว ไงบีสัปดาห์ที่แล้วมีร้องไห้ข้างล่างเวทีสะดุดขอบเวทีกันมาสัปดาห์นี้ได้สะดุดอีกไหมถามก่อน
ขณะนี้เอ่อดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะ
ไม่สะดุดแล้ว
ไม่หลุดเลยครับ
เออหายเฟลยังจากสัปดาห์ที่ผ่านมา
หายแล้วครับ วิ่งเอ่อตอนจะวิ่งนั้นก็ happy ขึ้นเยอะครับ
ดึงตัวเองขึ้นมายังไงเออ
ก็ได้เนี่ยแหละครับพี่ตั้มเขาช่วยแนะนำตลอด week เลยว่าเรื่องว่าเวลาเราร้องเนี่ยเราไม่ต้องไปเกรงเราแบบร้องให้คนดูแบบแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบเครียดแบบ
เก่งอะไรคะ อืม
เริ่มเล่นเองอะไรเห็นไหมเริ่มเล่นเองอะไร
ร้อง
เพิร์ดคือแบบว่าเราปล่อยสบายปล่อยฟรี
สบายร้องให้คนดูฮะ
อืม
ร้องด้วยแบบว่า อยากจะร้องให้
เออเออ
แต่วิ่งนี่บีบีหล่อนะบีหล่อเลยนะ
คนดู
บีหล่อใช้ได้
หล่อ
แล้วแล้วสังเกตนะครับหน้าเขาจะคล้ายกันมากเลยครับสองคนนี้
เลยเสียงเสียงมาก ส่วนไหนคล้ายคะ
ใบหน้าครับผม
ใบหน้า เออคือรู้สึกว่าบีมีการ relax relax ผ่อนคลาย
ใช่
relax
เออพอแล้ว
ผ่อนคลายอ๋อโอเคคือรู้สึกว่าบีมีการผ่อนคลายมากขึ้นแบบว่าไม่ตึงไม่แบบไม่ไม่กังวล
แต่เราไม่กดดันเหรอแบบเฮ้ยเขาก็แบบเป็นแชมป์อะไรอย่างงี้มาเลยนะ
เออ
คือพี่ก็ช่วยตลอดเลยครับคำแนะนำแล้วก็คอยแบบว่า แบบว่า support ตลอดเวลาครับผมเวลาร้องก็จะแบบว่าแนะนำว่าให้ร้องยังไงอะไรเงี้ยตลอด
อืม
อ่า
เวลาก็จะแบบรู้สึก เวลาร้องกับพี่เขาสบายใจกว่าร้องคน
อุ่นใจใช่ไหม
อ่า
เดียวอีกใช่ฮะ
เออ
อ่ะอุ่นใจขนาดที่กรรมการก็ออกปากชมรู้สึกยังไงบ้างกับวีคนี้ที่เฮ้ยเปลี่ยนจากความรู้สึกแบบโดนกรรมการย่ำยีคราวนี้แบบว่าเชิดชูแล้ว
ใช่รู้สึกดีมากครับเพราะว่า ทุก week เลย
อืมโดนมา
โดนทุก week เลย
อืม
week นี้ โดนชมแล้ว
ปล่อยฟรีผมบ้างเถอะเนาะ
<laughs> เป็นอิสระแล้ว
ขอชิลบ้าง
เออขอ
ขอไม่ต้องเต้นบ้าง
เออขอผมชิลบ้างอะไรบ้างก็โอเคอยู่แล้วเพื่อนๆเราว่ายังไงสำหรับโชว์นี้บ้าง
ดีเลยครับ
ครั้ง
ดีฮะ
หล่อ
ใช่ใช่
เมื่อกี้นี่แบบว่าโอ้โห
หน้าไม่กังวลด้วยอะ
หล่อนี่หมายถึงพี่ตั้ม
ใช่ครับแล้วแล้วรู้สึกว่า
บี
ฝันร้าย
บีคือแบบว่าผมผมยังบอกกับบีเลยว่าโชว์เนี้ยเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็นศิลปินสองคนอะเพลงของเขาเอามาโชว์
ใช่
เอ
ในเวทีไม่ไม่ได้เหมือนว่าคน
อื
ไม่ใช่
ประกวดเลยใช่
เออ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 นึกออกเหมือนแบบเป็นโชว์ดูโอ
แล้วแล้วรู้สึกว่าบีจะร้องได้เป็นธรรมชาติมากครับใน week นี้
relax มากอืม
จะ
relax พี่ว่า relax อย่างเงี้ยมันไม่ใช่กำลังใจจากแฟนคลับหรืออะไรอย่างเดียวหรอก
เอาละ
อ่
เอาละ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 
ไหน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 เบา
า แล้ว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 
เบาเบาคลิปลงหน่อยดีกว่าเบา
เบาเสียงนิดนึงเถอะเราจะมาขยี้กันอีกเนาะ
เอ
ผมว่า
อ่า
อ
เออผมว่าเราโฟกัส
พี่ว่ามันน่าจะมีแบบ
ดีดีเห็นไหม
นี
กันที่
แก้ตัวแก้ตัว
่
เสียงเพลงดีกว่า
กันเลย
บีบีอย่าอย่าเถียงนักข่าวแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะดับนะเราต้องเราต้องฟังนักข่าวเขาก่อนให้พี่เขาได้ตั้งคำถามก่อนเนาะ
เอาฟังฟังฟังอ่ะฟังฟังฟังก่อน
พี่ก็ถามหน่อยละกันแหมคนไทยเขาก็ถามกันพี่เลยเป็นตัวแทน
ว่าไงครับว่าไง
ก็ถามมาว่าอะไรกันยังไงกับลูกตาล
เออ
เด็กกระเด็กเด็กกระเด็ก ยังไงคะบี
อ๋อครับผมเหมือนกัน
โอ้ย หมูแดงหมดแล้วหมูแดงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เพราะว่าประเด็นอะประเด็นคือเมื่อวานเนี่ย
เออ
เรามีคลิปแบบคลิปจาก
ใจหัวหัวใจใจได้แล้วใจได้แล้วใจได้แล้ว
จากสี่คนที่เหลือเนี่ยมามาบอกมาบอกความในใจใช่ไหมแล้วพอตอนบีเนี่ย
ใช่แล้ว อืม
ลูกตาร้องไห้อ๋อเออ
ลูกตาร้องไห้เลยนะบีพูดจริงพี่ไม่ได้ใส่ไข่ใส่กล้วยเพิ่มนะ
อืม
เออบียังไงคะ
นี่นี่นี่คือ
ใช่กดเล่นก่อนแล้วแก้เขิน
บีกดเล่นได้บีกดเล่นได้
ไม่มีไม่มีอะไรครับผมเพื่อนกันนะเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันอันนี้แบบออกสื่อแต่ถ้าสมมติไม่มีกล้องอยู่ตรงนี้บีจะพูดว่า
เพื่อนกันนะเพื่อนกัน
อ๋อ เพื่อนกันกดกระดิ่งได้ทีนึงยืนยันกดกระดิ่งเลยกดกระดิ่งโอเค
ครับผม อะไรนะ
เออ
สองทีด้วยสองทีสอง
สองที
สองทีสองที
ทีด้วย อ่า
ย้ำย้ำย้ำอ่ะก็เพื่อน
รู้สึกว่าพี่ทีมงานข้างหลังจะ หน้าแดงเป็นพิเศษนะฮะ
ชอบใจชอบใจก็เขาเป็นเพื่อนกันแหมเราก็ไปขยี้ซะแหมจนเกินไปน้องเขาก็
ใช่ครับเป็นเพื่อนกันครับ
เออนะ
ครับผม
ตอบไม่ถูกเลยจริง
ปล่อยเข้าไปหน่อย เดี๋ยว
เออ
โอเคนะ
ย้ำย้ำย้
ยืนยันให้ยืนยัน
ยืนยันยืนยันย้ำย้ำโอเคครับแต่สำหรับสองคนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวได้ชมโชว์ของของน้องๆทั้งสองคนก็เหลือโด่งกับขวัญแน่นอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้ากับ
ำย้ำย้ำขึ้นขึ้นอ่ะ ใช่แล้ว
KPN Live สด
สดแซ่บ
สดแสบซีดติดขอบจอ
แสบซี ติดขอบจอ